เธอมาสร้างพระ
ใช่
และเป็นพระแม่ลักษมี
แล้ว แล้วคนไม่เคยคิดมาก่อนว่าวุ้นจะเป็นอะไรแบบนี้
อืม เคยมีฝันหรือเคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตวุ้นไหม
วุ้นไม่ค่อยฝันอะไรมากแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเราสัมผัสได้ด้วยตัวเองมากกว่าอย่างพระแม่อย่างเงี้ยเหมือนท่านแบบมาตอนไหนตอนไหนไม่มา
จริงเหรอเนี่ย
เปลี่ยนชุดเรื่อยๆเปลี่ยนตลอดทุกงานคือพระแม่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเด่นในเรื่องความสวยความงามเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาอะก็จะแบบ
ขออนุญาตเนี่ยตอนในขณะที่เราถ่ายทำนี่คือไม่ได้เมคนะฮะคนมาไหว้พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินเยอะมาก
วันนี้ถือว่าน้อยนะที่เริ่มแบบคนรู้จักว่ามีพระแม่ลักษมีอยู่ที่เนี่ยคนที่วัดเขานับให้วุ้นประมาณ หนึ่งพัน คน
วันหนึ่งหนึ่งพันคน
วันเดียวใช่
โหวัดแตกนะ
แต่ก็คือแบบต่อแถวไปถึงนู่นเลยอะไร
โอ้โห ถ้าไม่เกี่ยวกับพระแม่เนาะมีเรื่องปาฏิหาริย์หรือเรื่องอะไรที่แปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตวุ้นไหม
อย่างเช่นเวลาขับรถมันก็มีรู้สึกบ้างว่าแบบเกือบจะแบบชนแล้วแบบมีคนมาหักพวงมาลัยให้อะไรอย่างเงี้ย
วุ้นเส้นครับ
ค่ะ
เป็นเกียรติมากๆที่วันนี้ให้คิว
ขอบคุณเหมือนกัน
ถือว่านี้มาทำบุญด้วย
ใช่
เราอยู่ที่วัด
วัดไผ่เงินโชตินารามก็อยู่แถวถนนจันทร์ค่ะ
อ่า ครับ
ใกล้บ้าน
อือเป็นวัดที่น้องวุ้นมาทำบุญบ่อยมาก
มาให้ดี มาบ่อยค่ะก็คือก่อนหน้านี้ก่อนที่จะสร้างพระแม่ก็คือมาไหว้พระอยู่แล้วมา
ครับ อือฮึ
คุยกับเจ้าอาวาสที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็เริ่มคุยเยอะขึ้นมาไหว้อ๋อมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณก่อน
อือฮึ อือฮึ
ข้างล่างพี่เห็นปะ
เห็นครับ
มีพระราหูอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนนั้นมีคนทักว่าต้องมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณแต่ไม่ได้บอกว่าที่ไหน
อือฮึ อืม อืม
ตอนแรกก็ไปถึงลาดดำเนินกำลัง on the way ไป
อือฮึ
แล้วอยู่ดีเพื่อนบอกว่าเออฉันอยู่นี่ก็เลยวนกลับมานี่
อือฮึ
พอกลับมานี่นี่ก็คือครั้งแรกที่มาก็เลยเป็นที่มาว่าเราได้เจอทุกคนที่อยู่ที่นี่ที่มีส่วนช่วยในการให้เราสร้างพระแม่ลักษมี
อือฮึ โอ้โอเคผมบอกเลยนะผม search เข้ามาใน Google พิมพ์คำว่าพระแม่ลักษมีจะมีคำว่าวุ้นเส้นอยู่ด้วยคือตอนนี้โด่งดังไปทั่วประเทศแล้วโด่งดังไปต่างประเทศด้วย
ใช่มีคนมาไหว้จากต่างประเทศเยอะมาก
เยอะมากอ่ะ
มีจีนมาเลอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวขออนุญาตเนี่ยตอนในขณะที่เราถ่ายทำนี่คือไม่ได้เมคนะฮะคนมาไหว้พระแม่ลักษมีที่วัดไผ่เงินเยอะมาก
วันนี้ถือว่าน้อยนะ
วันนี้ถือว่าน้อยใช่ไหม
มีแรกๆอ่ะพี่ที่ทำที่ที่ที่เริ่มแบบคนรู้จักว่ามีพระแม่ลักษมีอยู่ที่เนี่ยคนที่วัดเขานับให้วุ้นประมาณ หนึ่งพัน คน
วันหนึ่งหนึ่งพันคน
วันเดียวใช่
โหวัดแตกนะ
ก็คือแต่ก็คือแบบต่อแถวไปถึงนู่นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวันที่แบบเป็นวันพระแม่อะไรอย่างเงี้ยหลายๆวันที่เขาจัดต่อปีก็คือเต็มวัดสีชมพูเต็มวัดเลย
โอ้โหตายแล้ว อือฮึ อือฮึ อือฮึคือหนึ่งผมต้องบอกก่อนนะฮะวุ้นเนี่ยผมเคยทำงานกับวุ้นสมัยเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับตอนนั้น
สมัยวัยรุ่น
ว่าเมื่อก่อนนี้เธอจะเป็นไอดอลแล้วก็เป็นเธอแบบหนุ่มๆจะกรี๊ดกราร์ดเธอแก๊งนางฟ้าอ่าโอเควุ้นครับตอนนั้นเราเจอกันก็คือหนูเป็นพิธีกร
ตอนนั้นเป็นวีเจใช่ไหมแล้วก็แบบทำทำเกี่ยวกับพิธีกรหลายอย่างคือไม่ค่อยได้เล่นละครเท่าไหร่จริงๆแล้วอยู่ในวงการนี้ก็ทำมาเรื่อยๆจนตอนแรกก็คิดว่าตอนนั้นตอนนั้นที่เจอพี่คืออายุแบบก็แก่แล้วนะ
อืมอืม อืม อืม
<laughs> แต่ว่าเราก็ยังแบบขายเด็กได้อยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ตอนนั้นยังคิดเลยว่าโอ๊ยอีกไม่นานฉันอยู่ในวงการอีกไม่นานหรอก
อืม อืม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  อืม
ยังอยู่เลย
วุ้นเชื่อป่ะ
สิบกว่าปี
ดารานักแสดงพิธีกรเนี่ยล้มหายตายจากมากมายเธอยังอยู่ค้างฟ้าในวงการบันเทิง
เขาก็ไปแต่งงแต่งงานมีลูกไงเราก็ยังแบบว่าไม่มี
อือฮึ อือฮึ
<laughs> เรายังไม่มีลูกมันก็อาจจะเป็นแบบเวของเราอะไรแบบนี้มีแรงทำงาน
อือฮึแต่วัน วันนี้ฉันเห็นเธอในโซเชียลฉันเห็นเธอเขาเรียกอะไรอะ happy อ่า
อ่า มีมี
ดังนั้นวันนี้พี่จะมาขอความลับเขาบอกว่าพระแม่ลักษมีเขามาขอเรื่องความรักด้วย
จริงๆใช่จริงๆพระแม่ลักษมีเนี่ยไม่ คือเท่าที่วุ้นรู้นะเพราะว่าวุ้นรู้จักพระแม่ลักษมีมาครั้งแรกเลยคือตอนอายุสิบห้า
อืม อืม อืม
ไม่ได้มีใครพูดถึงในเรื่องของความรักคือในเรื่องของธุรกิจการงานการเงินอย่างเดียวแต่ว่าหลังๆเริ่มมีคนบอกว่าเอ้ยพระแม่ขอความรักได้เหมือนกันแต่ว่าตอนที่เรารู้ว่าขอได้เนี่ยก็คือตอนนั้นเราก็มีแฟนแล้วแหละ
อืม อ่าอ่าอ่า
เลยไม่ทัน
อืมอืมอืม
แต่ว่าก็ก็ไม่ได้อะไรเพราะส่วนใหญ่เวลาวุ้นขอพระแม่วุ้นจะขอเรื่องงานมากกว่า
อืมอืมคราวนี้ฉันอยากจะรู้ที่มาที่วัดวันนี้ฉันอยากรู้เรื่องนี้ด้วยตั้งแต่ตอนสมัยเด็กพี่ถามตรงๆเลยพี่เป็นคนไม่เชื่อเรื่องเรื่องมูเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย
เออใช่พี่ก็
เมื่อก่อนอยู่แกรมมี่ขับรถผ่านไอ้นั่นเน็กเมื่อก่อนเนี้ยขับรถตู้เจอพระพรหมแซวพระพรหมบอกว่ามือจะเยอะไปไหนเนี่ยคือเราไม่เชื่อคราวนี้พี่ถามหนูเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หนูเชื่อได้เด็กแล้ว
วุ้นดันเชื่อคือคือวุ้นเชื่อแต่วุ้นก็ไม่ได้แบบ
ไม่ได้แบบว่า
เชื่อแบบ
งมงายอ่าอ่า
ลึกไม่ได้ลึกมากแต่ว่าอย่างที่วุ้นบอกว่าวุ้นไหว้พระวุ้นเป็นชาวพุทธใช่ไหมวุ้นไหว้พระเข้าวัดทำบุญตักบาตรสวดมนต์ปกติแต่เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราอยู่องค์หนึ่งที่เราขอแล้วเราได้ตลอดสักองค์หนึ่งต้องมีบางคนก็อาจจะมีแบบพระพิฆเนศใช่ไหมคะอาจจะเป็นแบบหรือว่าสายแบบบางคนก็แบบรัชกาลที่ห้าหรือ
อืม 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 อ่าอย่างพี่ท้าวเวสสุวรรณอ่า
อาทา แล้วแต่แล้วแล้วแต่แต่ละคนว่าว่าเขาสบายใจแบบไหนอะไรเงี้ยอย่างเราก็แค่นี้เองคือคนทักตั้งแต่เด็กก็คือมันต้องต้ององค์นี้แล้วแหละ
อืมอืม อืม
จนถึงวันนี้วุ้นก็รู้สึกว่าเอ้ยเราผ่านหลายๆอย่างมาได้อะเพราะว่ากำลังใจเพราะว่าจุดนี้ด้วยเป็นส่วนหนึ่งนะวุ้นจะบอกว่าเป็นส่วนหนึ่งนอกนั้นมันก็แบบคือถ้าเกิดเราไม่มีกำลังใจดีๆทุกอย่างแหละถ้าเราไม่มีกำลังใจดีๆเราก็หมดแรงหมดแรงเราก็ทำอะไรไม่ได้เพราะฉะนั้นอะเราต้องมีอะไรบางอย่างที่มันแบบพุชพลังของเราขึ้นมาให้เราสามารถทำอะไรต่อได้
อืม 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 อืมมีองค์มีเอิงมั้ยไม่มีนะไม่มีนะไม่มีองค์ไม่มีอะไรนะโอเค
ไม่มีไม่มีไม่มีคือแบบว่าปกติเลย
อืมอืมไม่มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์อ่า
control ได้ไม่มีก็คือทุกคนก็เป็นมนุษย์ปกติแต่ว่าถามว่าเชื่อไหมเวลาที่คนเขาลำหรืออะไร
เออ
ก็ก็รู้ว่าเขามาจริง
วุ้นเส้นเชื่อเหรอเอาตรงนะทุกวันนี้มีคนลำต่อหน้าพี่หรือมีคนทรงบางทีพี่ยังขนาดพี่ไหว้พระนี่นะพี่ยังรู้สึกเอ๊ะเลยอ่ะของหนูพี่ถามหนูก่อนหนูเชื่อ
ๆเออ หนูเชื่อ
หนูเชื่อ
หนูเชื่อเพราะว่าเพราะว่าวุ้นรู้สึกว่าอย่างอย่างเวลาวุ้นเคยไปตอนเด็กๆเนี่ยมันคือท่าเดิมแล้วก็เหมือนแบบเรารู้สึกว่าเขาบุคลิกเขาตอนที่เขาองค์ลงกับตอนที่เขาอยู่ปกติคือไม่เหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์คือมันไม่มีคนปกติเขาไม่ได้แสดงกันอะไรขนาดนั้นหรอก
อืม อืม อืม
แล้วเราก็รู้สึกเขาเหนื่อยจริงเขาแบบเข้าจริงๆแต่ว่า
อืม
ก็บางคนก็ไม่ได้เดือดร้อนอะไรไงเหมือนแบบองค์ลงก็คือแบบเออให้คนมาสักการะเฉยๆอะไรเงี้ยแค่ผ่านมาอะไรเงี้ย
อืม อืมเธอรู้จักพระแม่ลักษมีตั้งแต่อายุสิบห้าตอนสิบห้าฉันยังโดดยางฉันยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยจริงเหรอ
ฉันก็งงเหมือนกันว่าฉันรู้จักได้ยังไง <laughs> ก็มีคนมาทักแหละมันคงเป็นดวงคือหมายถึงแบบมันคงเป็นเวที่เราเหมือน
จริงเหรอ อืมอืม
ไปไหว้พระทำบุญปกติ
อืม
จริงๆวุ้นจะบอกวุ้นก็ไม่ได้สายที่แบบว่ารู้เรื่องอื่นนอกจากพระแม่นะหลายคนบอกว่าเฮ้ยวุ้นสายมูหรือเปล่าต้องรู้ทุกอย่างวุ้นบอกว่าวุ้นก็ไม่รู้อย่างอื่นเลยเพราะว่าเพราะว่าตั้งแต่เด็กอ่ะคนทักเรื่องพระแม่อย่างเดียว
อืม อืมอืม อืม อืม
ก็หลังจากนั้นก็เริ่มแบบบูชามาเรื่อยๆจนเข้าวงการเหมือนมีคนทักอ่ะว่าแบบ
อืม อืม
เฮ้ยบูชาพระแม่ลักษมีนะแล้วเดี๋ยวเราอ่ะชีวิตเราอ่ะจะดีขึ้นเรื่อยๆนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแต่คือตอนเด็กๆเราก็ไม่รู้ว่าจะไปหาที่ไหนจะแบบให้ใครพาไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมอืม ครับวุ้นพี่ถามก่อนพระแม่ลักษมีเนี่ยท่านเป็นพระชายาของเทพองค์ไหนอืม
ครับ ที่วุ้นรู้คือเป็นเหมือน
อืม
แม่ของพระพิฆเนศ
แม่พระพิฆเนศใช่ไหมโอเคก็แสดงว่าเป็นพระแม่ปาราวตีเป็นอีกปรางหนึ่งใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อีกทีหนึ่ง คือเขามีหลายปางค่ะใช่มีหลายปาง
อือฮึ ปางเนี่ยชื่อว่าพระแม่ลักษมี
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคดังนั้นเดี๋ยวพี่ขออนุญาตกราบท่านสักการะไปด้วยกัน
ได้ปกติอะเวลามาที่เนี่ยค่ะเขาก็จะเอาดอกบัวสีชมพูเอาทุกอย่างที่เป็นสีชมพูสีแดงอะไรเงี้ยมาถวายท่านส่วนใหญ่ก็จะมีจะมีข้างล่างให้อยู่แล้ว
เนาะ อือฮึ
ขายเป็นเซตอะไรเงี้ยให้เช่าต่างๆแต่วุ้นส่วนใหญ่วุ้นจะซื้อมาจากข้างนอก
อือฮึ อ่า ครับ
จะทำเป็นพานพุ่มอะไรอย่างนี้เลยค่ะก็พระแม่ชอบดอกบัว
อืม อือฮึแล้วส่วนใหญ่จะเป็นของสีชมพูหมดเลย
ใช่ จะเป็นนมก็ได้จะเป็นแบบขนมที่สีชมพูที่เขาทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คนเอามาถวายกันเยอะแล้วก็จะเปลี่ยนชุด
อือฮึ อืม
เรื่อยๆจะเปลี่ยนตลอดทุกงานอะไรอย่างเงี้ยคือพระแม่เนี่ยต้องบอกว่าเขาเขาเด่นในเรื่องความสวยความงามด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเขาอ่ะก็จะแบบเอาตรงนะเวลาใครมาอยากจะไปศัลยกรรมอ่ะจะมาแอบขอพระแม่คุณก็ได้ได้ข่าวมาว่า
อืม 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 อืมอืม อืม จริงป่ะเพราะว่าศัลยกรรมมันมีมันมันจะเสี่ยงใช่ป่ะมันอาจจะออกมาอ่า
ขอให้ขอ มันจะมันจะพลาดได้มันจะพลาดได้เขาก็แบบอยากสวยเหมือนพระแม่ก็เลยมาขอให้แบบการผ่าตัดในครั้งนี้ผ่านไปด้วยดีอะไรแบบนี้ก็มีคนมาบอกว่าหนูสวยมากเพราะว่าหนูแอบมาขอพระแม่อะไร
อืม โอ้ อืมอืม อืมคุณครับแปลกมากเธอเป็นผู้หญิงเนี่ยเธอเป็นนักแสดงเธอเป็นพิธีกรในวงการบันเทิงเธอมาสร้างพระ
ใช่
และเป็นพระแม่ลักษมี
แล้ว แล้วคนไม่เคยคิดมาก่อนว่าวุ้นจะเป็นแบบอะไรแบบนี้เพราะว่าในสายที่วุ้นทำงานในวงการก็จะเป็นแบบสายวีเจสายแบบ
อืม อืม
ที่บรรทัดสมัยหน่อยอะไรเร็ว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 
ทันสมัยอ่าแฟชั่นแฟชั่นเทรนด์อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอวุ้นมาสร้างอ่ะทุกคนก็เริ่มมองวุ้นอีกแบบนึง
อืม อืม อืม
ซึ่งจริงๆอ่ะวุ้นว่าทุกคนก็เหมือนจะมีความเชื่อ
อืม
แต่ละอย่างไม่เหมือนกันอย่างบางคนก็จะไปสายแบบพระพิฆเนศก็จะสร้างอย่างพี่นีโน่อย่างเงี้ย
อืมอืม อืม อืม
วุ้นได้สร้างวุ้นก็พี่นีโน่เขาก็มีส่วนช่วยนะเพราะว่าเขามาสร้างพระที่นี่ก่อนแล้วเราก็เลยให้ปรึกษาเขาวุ้นไม่เคยสร้างมาก่อนในชีวิตเพราะวุ้นต้องบอกก่อนว่าจริงๆวุ้นอยากสร้างพระแม่มานานมาก
อืม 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 อืม
จริงๆตั้งแต่สิบปีที่แล้วที่เราเจอกันนะตอนนั้นวุ้นก็แบบนับถือแล้วแต่ว่าวุ้นไปไหนก็ไม่ไม่เคยมีใครให้วุ้นทำเลย
อืมอืม ยังไม่มีโอกาสได้สร้าง
คือไม่มีโอกาสไม่มีบุญพออะไรสักอย่าง
อืมอืม
แล้วเขาก็บอกว่าเออในช่วงช่วงหลังๆอ่ะวุ้นเริ่มแบบเหมือนวุ้นเริ่มลองใช้ชีวิตอีกแบบนึงแบบว่าทำบุญตักบาตรสวดมนต์ทำอะไรที่เป็นเป็นรูทีนที่มันแบบไปในทางที่แบบบริสุทธิ์มากขึ้น
อืม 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 แก๊งนางฟ้าเนี่ยนะแก๊งนางฟ้าผมผมเห็นภาพต้องไป
ปาร์ตี้
ต้องเพียบอ่ะต้องปาร์ตี้แล้วก็ช็อปแบรนด์เนม
ไม่ ปาร์ตี้อยู่ไม่ได้ไม่ก็มีปา
ไม่ เหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิม
ก็ไม่เหมือนนะเพราะว่าอายุแล้วว่าพี่มันไม่ได้แล้วคือคือสมัยก่อนเราก็ยังแบบใช้ชีวิตวัยรุ่นปกติแหละแต่ว่าพอตอนนี้ก็เราก็จะมีหลาย
อืม อืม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  อืม
part ในชีวิต
อืม
part แบบไหว้พระทำบุญก็มี
อืม อืม อืม
ก็เลยได้มาสร้างที่นี่
โอ้เข้าใจแล้วฝั่งขวาเป็นพระแม่ลักษมีนะครับตรงกลางเป็นหลวงพ่อสำริดใช่ไหมฮะ
ค่ะ หลวงพ่อองค์ดำใช่
องค์ดำนะครับหลวงพ่อสำริดแล้วก็นี่คือองค์พระพิฆเนศที่พี่นิโน่สร้าง
พี่นิโน่สร้างองค์นี้ใช่
พี่นิโน่สร้างก่อน
แล้วก็ไม่วุ้นสร้างก่อน
อ๋อจริงเหรอ
ใช่
คุณสร้างก่อนเหรอ
คือจริงๆอ่ะพี่นิโน่เขามาทำพิธีข้างล่างคือเป็นเอ่อท้าวเวสสุวรรณ
อืม
เขาถึงแล้วเขาก็มีความสนิทสนมกับวัดนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะวุ้นก็เลยปรึกษาเขาว่าวุ้นอยากสร้างแต่วุ้นจะทำที่ไหนคือต้องมีศิลปินด้วยนึกออกมาคนที่แบบเป็นช่างที่ทำให้ถูกใจเราที่สุดตั้งแต่สเก็ตออกมาคือผ่านมาหลายช่างมากวุ้นคิดว่าพระแม่เลือก
อืม อืม อืมอืม โอ้โหเข้าใจแล้ว
เลือกช่าง
ไม่ได้สักแต่สร้างแบบว่าอ่ะฉันอยากสร้างแล้วก็สร้างเอาเงินมา
ไม่ไม่คือเราต้องดูเลยว่า
อืมอืม
ได้ไหมแล้วก็ต้องมาช่วยกันดูด้วยอยากได้ปางแบบไหน
อืม อืม
ลักษณะยังไง ขนาดเท่าไหร่แล้วก็จะมีความแบบ
อืมอืม โอ้
ไทยหรือแขกหรืออินเดียอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแต่ซึ่งออกมาก็คือสวยมากเพราะว่า
อืมอืมอืม
เออช่างคนนี้เก่งมากแล้วเป็นช่างคนเดียวกับที่วุ้นอะดู
อืม
reference ว่าวุ้นอยากได้แบบนี้พี่นิโน่ก็อยากได้แบบนี้แต่วุ้นก็ไม่รู้ว่าใครทำ
อืม อืม อืม
จนวุ้นแบบได้ติดต่อช่างคนหนึ่งครับแล้วเขาก็บอกว่าองค์ที่เราเป็น reference อะคือเขาทำเอง
โอ้
ก็เลยก็เลยเป๊ะทุกอย่างที่เราต้องการ
งดงามมาก เคยมีฝันหรือเคยมีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตวุ้นไหมพี่อยากรู้ปาฏิหาริย์ที่แบบว่าเฮ้ยแปลกว่ะ
วุ้นไม่ค่อยไม่ค่อยฝันอะไรมากส่วนใหญ่วุ้นจะไม่ได้เข้าฝันแต่มันเป็นเรื่องที่แบบเราสัมผัสได้ด้วยตัวเองมากกว่าอย่างเช่นแบบว่าอย่างพระแม่อย่างเงี้ยวุ้นก็รู้ว่าเหมือนท่านแบบมาตอนไหนหรือแบบตอนไหนไม่มาอะไรอย่างเงี้ยแบบเรารู้สึกได้
อืม จริงเหรอเนี่ย
ใช่เหมือนวุ้นแบบมีความรู้สึกแบบผ่านมา
สัมผัสท่านได้
ใช่สัมผัสได้ว่าท่านผ่านมาแต่กับท่านไม่มาอะไรเงี้ย
อือฮึหมายถึงเวลานี้จะไม่ได้เกิดบ่อยๆนานๆที
มี ใช่
เวลาที่วุ้นสัมผัสได้นี่คือเวลาที่วุ้นมีสมาธิหรือว่าวุ้นจะนอนหรือวุ้นอะไร
ก็ต้องมีไม่ไม่ต้องต้องต้องอยู่ต่อหน้า
อย่างเมื่อกี้ที่เราไปไหว้
ใช่ว่าแบบท่านอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยพอวุ้นไหว้วุ้นก็รู้แล้วว่าฉันเริ่มรู้สึกถึงว่าท่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ขอโทษนะเมื่อกี้ที่เราไหว้กันเมื่อกี้นี้วุ้นสัมผัสได้ไหมหรือว่า
ก็ สัมผัสได้
จริงป่ะ
สัมผัสได้ว่าท่านมาตลอดอย่างวุ้นนับถือพระแม่ใช่ไหมคะแล้วเหมือนกับถ้าเรายิ่งนานวันเข้าเรายิ่งแบบอินมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะสัมผัสท่านได้มากขึ้นตอนเด็กๆเราอาจจะไม่ได้แต่พอโตขึ้นมาเรามีความเชื่อว่าแบบเฮ้ยท่านมีอยู่จริงนะท่านแบบคือคนศรัทธาท่านแล้วแบบท่านช่วยเหลือคนจริงๆอะไรเงี้ย
อือฮึ
แล้วเราเราจะรู้สึกว่าตอนที่เราอยู่ต่อหน้าท่านอ่ะมันมีพลังที่ทำให้เราแบบผ่านมาให้พรอ่ะคือเรารู้สึกได้แต่อุปสรรคก็มีไม่ใช่ไม่มี
อืม อือฮึ อุปสรรคก็มีกว่าองค์เนี้ยสร้างมาแล้วประมาณสองปีใช่ไหมครับ
เราไปยืน เกือบเกือบสองปีแล้วเป็นปีแล้วใช่
เกือบสองปีแล้วอ่าเราควรนั่งเนาะ
เราเราไหว้ก่อนก็ได้
วุ้น ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาต เวลาเขามาไหว้อ่ะ
ครับ
เขาก็จะมาขอเรื่องแบบอาจจะหลังๆอ่ะจะเด่นในเรื่องของความรักแล้วก็การงานการเงิน
อืม อืม อืม
ของเงินอะไรแบบเนี้ย
อืม
บางคนเขาก็จะมาแบบลูบเงินออกจากมือเห็นป่ะคะตรงเหรียญ
มีอ๋อมี
เขาก็จะมาขอแล้วก็ลูบใส่กระเป๋าตังใส่กระเป๋าแล้วอันนี้อันนี้มันก็ไม่ได้เป็นวุ้นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนริเริ่มนะวุ้นก็ไม่ได้เคยสอนใครว่าไหว้แบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็เขาก็ทำตามๆกันมา
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วก็เหมือนมีบางคนเขาก็แบบบอกว่า เขาได้อย่างที่เขาต้องการจริงๆภายในหนึ่งวัน
อืม
อีกวันหนึ่งเขาก็มาขอบคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
จริงเหรอ วุ้นพี่ถามก่อนเธอมาสร้างพระแม่ลักษมีเนี่ยเธอได้อะไรเธอต้องเคยขออะไรไว้
วุ้นยังไม่ได้ขอแบบจริงจังขนาดนั้นเพราะวุ้นทำธุรกิจเรื่อยๆอยู่แล้วอะนึกออกป่ะแต่ว่าวุ้นคิดว่าท่านอะตอนนี้อาจจะให้คนอื่นก่อนด้วยซ้ำเพราะว่าคือตอนนี้เราเราเราก็เหมือนทำงานมาตลอดเราก็ไม่ได้ขาดอะไรแต่ว่าวุ้นอยากให้ท่านแบบช่วยเหลือคนที่ลำบากก่อน
อืมอืมอืม อืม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  อืมอืม อืม อืม อืม
นึกออกไหมคือเราอะรอได้สมมติว่าอะสมมติเราขอเราก็ไม่ได้อยากได้แบบเออวันนี้พรุ่งนี้หรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางคนอะเขาต้องการจริงๆก็ช่วยคนที่เขาแบบจำเป็นก่อนดีกว่า
อืม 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 อืมอืม
แต่ว่าก็ก็ขอนะขอเรื่องธุรกิจต่างๆแล้วก็ที่ผ่านมาพี่วุ้นแบบเหมือนทำงานในวงการมาตลอดวุ้นก็บอกเคยภาวนาบอกว่าเออวุ้นอะไม่ได้อยากแบบดังมากหรือว่าไม่ได้อยากแบบถึงจุดที่แบบเราแบบไปไหนมาไหนไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยวุ้นอยากใช้ชีวิตเป็นแบบคนปกติที่แบบเดินไปไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าขอแบบงานที่มั่นคงขอแบบให้มีงานเรื่อยๆยาวๆนานๆตลอดไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบวุ้นว่าชีวิตวุ้นตั้งแต่เข้าวงการจนถึงวันนี้วุ้นก็ยังเหมือนเดิม
อืม อืม อืมอืม อืม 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 อืม
หมายถึงก็ยังแบบเออยังท่านก็ยังให้อะไรดีๆกับเราตลอด
อืมอืม
ใช่ถึงแม้ว่าแบบเออเราออกจากวงการแล้วอะเราเราไม่ได้ออกนะแต่หมายถึงเราก็ทำงานในวงการน้อยลงด้วยอายุอะไรต่างๆแต่ว่าเรื่องธุรกิจของเราอะก็ทดแทนสิ่งที่เราแบบอาชีพเก่าเราได้อะไรแบบ
อืม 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 มีถ้าไม่เกี่ยวกับพระแม่เนาะมีเรื่องปาฏิหาริย์หรือเรื่องอะไรที่แปลกๆเกิดขึ้นในชีวิตบุญไหมรอดตายเรื่องเฮ้ย
ก็มีนะแต่ว่ามันวุ้นก็ไม่กล้าพูดเยอะอะวุ้นรู้สึกว่ามันอาจจะแบบ
กลัวมูเหรอกลัวมูเหรอ
คือคือบางเรื่องมันมันก็ไม่รู้ว่าว่าว่ามันเป็นแบบเพราะว่าเราประมาทหรือว่าเราอะไรอย่างเช่นเวลาขับรถอะไรเงี้ย
ลองเล่าให้พี่ฟังหน่อยดิ อืม
เออมันก็มันก็มีรู้สึกบ้างว่าแบบเฮ้ยบางทีเราขับรถแล้วแล้วเราเหมือนเหมือนบางทีเกือบจะเกือบจะแบบชนอีกนิดนึงอะไรเงี้ย
เธอขับรถเอง อือฮึ
แล้วแบบมันมีแบบ มีมีคนมาหักพวงมาลัยให้อะไรเงี้ย
นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
สิ่งที่เคยเกิดขึ้นเรารู้สึกว่าท่านช่วยเราแต่ว่าอันเนี้ยก็ไม่อยากพูดไงเพราะว่าเดี๋ยวคนจะแบบอ้าวฉันอะไรก็ได้ฉันนับถือฉันก็ปลอิดภัยคือมันไม่ใช่คือนานๆทีเกิดขึ้นแต่ว่ามันมันก็เป็นสิ่งที่เราเรารู้สึกว่าเฮ้ยตอนนั้นเราจะหลับแล้วอะอีกนิดนึงเราจะชนแล้ว
อ่าใช่ส อืมอืม อืม เหมือนจะหลับใน
เออเหมือนจะหลับในแต่ว่าเราเราตื่นขึ้นมาได้ยังไงโดยที่แบบเราอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยเออมันก็ก็จะมีอะไรบางอย่างแบบเนี้ยแต่ว่ามันก็มันแล้วแต่คนเชื่อวุ้นพูดจริงวุ้นวุ้นไม่ค่อยอยากพูดเรื่องนี้เยอะไงเพราะว่า
อืม อืมฮึ อืมฮึ อืมฮึ
คนมีหลายแบบ
เอาตรงนี้พี่เราขอเล่าให้ฟังพี่ไปทำบุญบ่อยมากเมื่อก่อนพี่ไม่เชื่อเลยจนวันหนึ่งพี่เชื่อสนิทใจคือพี่นอนกับภรรยาพี่แฟนพี่เราเห็นทั้งคู่เลยคือสายชาร์จแบตมันลอย
อ่า
มันลอยสามครั้งก็คือเราเห็นผี
อ่าอ่า
อ่านี่คือเรื่องที่มันแปลกแต่เราก็ไม่ได้ไม่ได้มาเล่าบ่อยๆเข้าใจป่ะแต่มันสิ่งที่เราอ๋อเฮียมีจริงนี่ว่ะ
เออเออ คือวุ้นอะไม่เคยเห็นคืออย่างวุ้นไม่กล้าพูดวุ้นไม่เคยเห็นเพราะวุ้นกลัวเห็น
อืม อืมอืมอืมไม่เห็นนะดีแล้ว
วุ้นจะไม่พูดอย่างนั้นแต่วุ้นอะวุ้นรู้สึกว่าวุ้นวุ้นคงไม่ได้เจอเรื่องแบบเกี่ยวกับวิญญาณอะไรอย่างนั้นมากกว่าแต่ว่าอย่างอย่าง
อืมอืม อืมอืม
feel feel ว่าแบบเชื่อในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครองเราแล้วแบบเกิดปาฏิหาริย์หลายอย่างที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราเกือบแล้วนะแต่ว่าท่านช่วยไหวอะไรอย่างเงี้ยอันนี้รู้สึกได้แต่ว่าถามว่าเล่าเป็นเรื่องเลยอะไรเงี้ยก็ไม่ไม่ได้มีอะไรชัดเจนนะ
อืม อืม อืมอ่ะอย่างวันเนี้ยวันนี้ให้พี่มาสัมภาษณ์หนึ่งเลยอ่ะเพราะอะไรเพราะให้มามาโปรโมทสินค้าหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่วุ้นเคยดูแล้วตอนเนี้ยวุ้นคิดว่าวุ้นออกทีวีมาเยอะแต่ว่าอย่างรายการออนไลน์
อืม นี่ไม่ได้ตังค์นะมาออกรายการนี้ไม่ได้ตังค์ไม่ได้อะไรเลยนะแล้วต้องมาเสียเวลาด้วยนะ
ตังค์ ไม่ได้ตังค์เลยค่ะ ไม่ได้ตังค์
อืม
พี่ก็ไม่ได้ใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่คือเราอะรู้สึกว่าทุกอย่างมันก็คงเป็นดวงแหละให้แบบคนมาเจอกันเพื่อที่จะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตอะไร
อ่าไม่ได้ อืม อืมไม่บังเอิญ
ไม่ไม่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วเราวุ้นอะปกติวุ้นก็ไม่ค่อยออกแล้วหลังๆวุ้นก็เริ่มแบบวุ้นออกทีวีมาเยอะใช่ไหมแล้วแล้วปีเนี้ยวุ้นก็กะจะแบบเออเริ่มเริ่มน้อยลงแล้ววุ้นคิดว่าออนไลน์อะมาแรงวุ้นก็เริ่มดูดูแล้วว่าแบบหุยมีรายการเยอะมากเลยอะแล้วแบบบางคนก็คือแบบไม่ใช่ดารามาก่อน
อืม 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 อืม
เป็นเหมือนกับอาจจะไม่เคยทำเกี่ยวกับวงการมาก่อนแต่สามารถแบบเฮ้ย
อืม
entertain คนดูได้หรือว่าพูดอะไรที่ทำให้เราแบบรู้สึกได้ประโยชน์กับเราอะไรแบบเนี้ยเราก็ดูดูเยอะเราก็ไปเจอของพี่นี่แหละในเฟซ
อืมอืม จริงป่ะ
เออ คุณก็ส่งมาให้ดูแล้วว่าเฮ้ยพี่คนนี้เขาแบบดูมีบุคลิกที่แบบเหมือนเป็นดาราแต่ก็ไม่ใช่ดาราว่ะ
อืม แต่เธอจำฉันไม่ได้ใช่ไหม
ตอนนี้จำได้แล้วพอย้อนกลับไปแหมพี่
โอเคโอเค เออเออ
อยู่ในวงการวุ้นเจอคนแบบหมื่นคน
เยอะมากฮะเออเออ
ยี่สิบปีวุ้นจำไม่ได้แต่ว่าวุ้นพอพอได้มาเจอ
อืมอืม
ย้อนกลับไปอะเรานึกออกว่าเราเคยเจอกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพี่คนนี้แบบพูดจาแบบเอ้ยน่าคุยด้วย
อืม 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 อืม
รู้สึกว่าเขาไม่ทำร้ายเราแน่นอนเพราะว่าการที่สัมภาษณ์อะพี่มันมันก็แบบเสี่ยงกัน
อืมขอ อืม อืม บางคนแต่อาจจะเอาแต่คอนเทนต์อะเอาตรงๆบางคนก็จะเอาแต่แรงอย่างเดียวอืมอืม
คือ คือ คือคือมันไม่ได้มันก็ต้องมีคอนเทนต์มีอะไรน่าสนใจแหละแต่ว่าอะไรที่แบบมันจบสวยอะไรเงี้ยมันชอบมากกว่า
อืม อืม คือผมบอกก่อนนะผมเนี่ยเมื่อก่อนที่อยู่แกรมมี่ไม่เชื่อสวรรค์นรกด่าพระด่าเจ้าด้วยซ้ำไม่เคยเข้าวัดจนด้วยเขาเรียกว่าแก่สี่สิบอัพแล้วมันก็รู้สึกว่าเออว่ะสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีจริง
เออ เออ อืม
อากาศเราไม่เห็นเรายังเราต้องสูดเข้าไปเลยออกซิเจน
แต่เราจะจะสัมผัสได้เองหรือเปล่า
อืมดังนั้นอันนี้โปรดใช้วิจารณญาณนะครับผมเชื่อว่าแต่ละคนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคารพพี่เชื่อว่าการมาทำอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงแบบมาสร้างวัตถุสถานอะไรอย่างเงี้ยอยู่สุดท้ายทำให้คนไม่ไปไม่ทำชั่วอยู่ในศีลในธรรมพี่เป็นเรื่องดีออกอ่ะสำหรับวุ้นวุ้นวุ้นว่าสายมูอย่างเงี้ยคือความงมงายหรือเปล่า
คุณคิดว่ามันเป็นความเชื่อของแต่ละคนเพราะมันก็คงมีคนคิดอยู่แล้วแหละว่าการคำว่ามูเอ้ยงมงายไม่มีจริงไม่เคยได้อะไรจากนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสำหรับบางคนน่ะเขาก็ไม่ได้เขาอาจจะไม่ได้จากการขออย่างเดียวเขาต้องลงมือทำอย่างวุ้นน่ะวุ้นไม่ได้ขออย่างเดียววุ้นไม่ได้บอกว่าพระแม่เอาเงินขอแบบเงินเท่านี้พอวุ้นขอนอนเฉยๆไม่ใช่
อืม อืม เออแล้วเธอก็นอนดู Netflix ไม่ใช่
ฉันเหนื่อยมากฉันเหนื่อยจริงๆแล้วก็แบบ
เธอทำงานวันละกี่ชั่วโมงอ่าฉันอยากรู้
ก็ทำถึงเที่ยงคืนแต่หมายถึงหมายถึงไม่ใช่แบบออกไปทำงานข้างนอกเที่ยงคืนนะแต่ว่าเที่ยงคืนก็ยังคิดงานอยู่
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
คือแบบบางทีอ่ะเราก็ไม่ควรเพราะว่ากลับบ้านไปมันควรจะเป็นแบบพักสมองแล้วตั้งแต่แบบสองทุ่มเป็นต้นไปเราไม่ควรคิดงานแล้วแต่บางทีมันห้ามไม่ได้เพราะว่าเราไม่ใช่แบบดาราที่รับงานจ้างแล้วจบวุ้นพอทำธุรกิจแล้วอ่ะธุรกิจมันไม่จบอยู่แล้วอ่ะมันมีอะไรให้แบบแก้ปัญหาทุกวัน
อืม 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 อืมอืมอืม มันไม่มีวันหยุดด้วยซ้ำ
ไม่มีไม่มีวันหยุดอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็
อืมอืม
happy กับมันแล้วก็สิ่งที่สำคัญคือเราได้แบบกำลังใจอะเหมือนเป็นแบบเวลาคนที่มีความเชื่ออะไรสักอย่างเขาเขาเหมือนกับเขาไม่ใช่ตัวคนเดียวนั่นแหละเหมือนอาสมมุติถ้าเกิดเขาไม่รู้จะพูดกับใครเขาสวดมนต์ภาวนาแล้วเขาอาจจะเล่าให้ฟังว่าเอ้ยวันนี้เขาแบบเกิดอะไรขึ้นแบบงานเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเขาไม่รู้อะไรเขาก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์แหละ
อืมอืม อืม อืม อืม
แล้วก็สุดท้ายอาจจะได้หรือไม่ได้อะมันก็ไม่ไม่ได้แบบเป็นการขออย่างเดียว
อืม
คือถ้าเราไม่ลงมือทำเราไม่มีทางได้อะไรไม่มีอะไรหล่นมาจากฟ้าง่ายๆอืม
อืม นี่คือจากปากเธอนะฮะดังนั้นสิ่งที่ถ้ามากราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงเชื่อไว้ไหว้แล้วทำด้วยต้องมึงทำนะครับโอเคเดี๋ยวเรากราบพระแม่ลักษมีเสร็จเดี๋ยวเราขออนุญาตไปคุยเรื่องชีวิตของพี่วุ้นข้างล่างได้ไหม
ต้องลงมือทำใช่ ได้ ได้ค่ะ
มาฮะ
ใครที่เห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์กับคุณนะครับช่วยกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ฝากกดให้กำลังใจกดแชร์กดด่ากดอะไรก็ได้ครับกดหรือยังฮะฝากกดด้วยครับกด subscribe ให้หน่อยนะครับผมจะได้มีกำลังใจไปเชิญคนดีๆเป็นคนเจ๋งๆมาสัมภาษณ์ในรายการกันเอ้าใครกดขอให้เจริญเจริญจ้า